ก็มันมีรถรถกระบะคันนี้จอดขวางอยู่พอรถคันนี้ออกไปปั๊บ รถคนเจ็บจะมาถึงหน้ากระบะแล้วหักออก หักออกปุ๊บก็จังหวะเดียวกับคันนั้นมาทางตรงมาไวนะเห็นไหมนั่นจึ๊บกันเลยนะ
วันนั้นเราจะไปไหน
ไปเซเว่นครับ
ไปเซเว่น
ครับ
แล้วไปชนยังไงอ่ะ
เอา ผม จะไปซื้อของที่เซเว่นนะครับ
อ๋อแล้วไปเฉี่ยวรถน้องเขา
ครับ
แล้วหนีเลยเหรอ
ฮะ ไอ้พี่
หนีเลยเหรอ
ไม่ได้หนีพี่ผมก็เดินอยู่ครับเดินดูเขาอยู่เขาเอารถปอติ๊กตึ้งมาผมจอดรถอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยพอแล้วออกไปผมก็เลยกลับรถกลับครับ
อ่า
ไม่มีอะไรผมขับครับครับครับ
อ๋อพอเข้าไปแล้วขับรถกลับเลย
ผมก็เลยขับรถครับ
แล้วเราไม่ได้มาพบตำรวจเหรอ
ครับยังไม่เห็นครับ
ไม่เห็น
ครับ
อ่า วันนี้มามอบตัวหรือว่าถูกจับมาเนี่ย
ครับ
ตำรวจไปตามตัวมาใช่ไหม
ครับ
อืม รับผิดไหม
ไม่ได้ครับ
ฮะ วันนั้นน่ะชนจริงๆไหม เราขับรถชนนะ ชนน้องเขาป่ะ
เขา เขามาสนครับผมจอดดูเขามาสนครับ
เอามาชนอ๋อเราจอดรถอยู่
ครับเขามาสนหลังครับ มาทางเดียวกันแหละครับพี่แต่ว่าผมเปิดไฟเลี้ยวว่ามันมีรับดูหน้าเปิดไฟเลี้ยวเขาก็สนท่อไอเสียผมเลยครับ
อ่า อ๋อเขาชนท่อเรา
ครับ
อืมก็ตามหลังเรามา
ครับตามหลัง
แล้วเขาก็ล้มไป
ครับ
เราช่วยเขาไหมไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยพี่เพราะเขานอนอยู่ผมก็เลยเอารถผมขึ้นแล้วก็เอาขึ้นรถเขาขยับออกอันนั้นเลยครับแล้วก็เนี่ยครับ
ไม่ได้ช่วย แค่นั้นเอง แล้วก็ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็เขาเขาก็เอามีคนมาช่วยเขาก็เอาข้ามไปอยู่ตรงข้ามครับ
อืม
มีคนมาช่วยไหมล่ะชาวบ้านดูนั่นก็มาข้ามไปตรงข้ามครับ
แล้วเราก็หลังจากนั้นก็ไปเลย
แล้ว ครับ
แล้วกลับเลยโอเค
ครับ
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
สาหัสเบื้องต้นใช่ไหม ถ้าหากว่าสอบแล้วมี
มีการหลบหนีก็จะแจ้งข้อหา
ก็จะแจ้งข้อหาต่อไป